หลายหน่วยงานในระดับส่วนกลางและพื้นที่ได้ร่วมกันขับเคลื่อนแผนจนมีผลการ นอกจากการปราบปรามผู้ค้าและนำผู้เสพเข้าบำบัดแล้ว
โดยกำหนดให้ปัญหายาเสพติดเป็นปัญหาเร่งด่วนที่จะต้องดำเนินการ ซึ่งรัฐบาลจะแก้ไขปัญหายาเสพติดอย่างเด็ดขาดและครบวงจร
ผู้ร่วมกิจกรรมที่เคารพทุกท่าน ปัญหายาเสพติดเป็นวาระแห่งชาติ ที่รัฐบาลตั้งใจขจัดให้หมดไป จากผืนแผ่นดินไทย และที่ผ่านมารัฐบาลก็ได้ดำเนินงานอย่างเข้มแข็งจริงจัง ถ้าทุกหมู่บ้านช่วยกันในการที่จะทำให้ คนที่เกี่ยวข้องกับยาเสพติดไม่สามารถอาศัยอยู่ในหมู่บ้านได้
อำเภอทั้งเจ็ดอำเภอค่ะ ในบริเวณด้านฝั่งขวามือของท่านประธานค่ะขอเรียนเชิญนายอำเภอเมืองมุกดาหารค่ะ
ภาพที่สามเปิดปฏิญญาครับ ขอบพระคุณชุดแรกครับ ภาพที่สามเปิดปฏิญญาครับ ขอบพระคุณครับ เชิญผู้บัญชาการนั่งลง ชุดที่สามถึงนายอำเภอและผู้กำกับชุดที่สี่ถึงราชธานีและกำนันผู้ใหญ่บ้านครับ
ครับวันนี้เราได้เปิดปฏิบัติการกวาดล้างยาเสพติดอีกครั้งหนึ่งนะครับ ซึ่งเราได้มีการขับเคลื่อนและการทำงานในการกวาดล้างยาเสพติดมาอย่างต่อเนื่องนะครับ แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยแม้ว่าในผลการปฏิบัติเนี่ยตามตัวชี้วัดเนี่ย ยังถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ผ่านเกณฑ์ทุกอย่างนะครับ แต่ว่ายังไม่ดีพอที่จะทำให้พี่น้องประชาชนนั้นอุ่นใจนะครับ ในวันนี้จึงได้เชิญหน่วยงานที่เกี่ยวข้องรวมทั้งกำนันผู้ใหญ่บ้านเนี่ยเข้ามาซักซ้อม ทำความเข้าใจและก็มอบภารกิจเพื่อให้มีความเข้มข้นในการปฏิบัติงานในการแก้ไขปัญหายาเสพติดในระดับพื้นที่ให้มีความเข้มข้นมากขึ้นนะครับ ก็ เราหวังเป็นอย่างยิ่งว่าความร่วมมือของพี่น้องประชาชนทุกภาคส่วน และส่วนราชการที่เกี่ยวข้องเนี่ยจะทำให้ปัญหายาเสพติดเนี่ยหมดไปโดยเร็ววันครับ